ใจเม็ดคิดว่าดาวอังคารอยู่นี่
ระวังระวังก้อนหินนะคะ ต้องเทสค่ะ ค่ะ อ๋อขอเจลด้วย
ขอเจลเลยให้เจล
เดี๋ยวให้เจลค่ะ
มือสั่นเนี่ย
มันแข็ง
อ๋อเหรอ
รองนายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
มันร่วมกันนะคะ
ร่วมกันนะ
นะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการ
ไม่มันเพิ่งออกมันเป็นโนโซฮาค่ะเพิ่งออกค่ะ
เออ
ไปเพิ่งไปทำ
หน่อสองห้าเกี่ยว บัตรที่เกี่ยวมีกี่ราย
มี รวมๆ16 ราย
16 รายแล้วชื่อเรามา
เจอแฟนครับกับ
ชิด แล้วก็เจ้าของส่วน
ก๊กเซก็แบ่งก๊กเซครับ
อ๋อแบงกอกซี่อ๋อเจ้าของส่วนได้6,900
กับตึงอันนี้ กับ
จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ และคณะได้พบปะชาวเกษตรกร
เรียบร้อยแล้ว14,179 ราย ยังเดี๋ยวต้องมาวันนี้นะครับยาวสักนิดแต่ว่าพี่น้องจะดูประมาณ 9,700 ราย สกุลรัง ครับโดยประมาณ ราคาก็ต้องลดลั่นไปตามลำดับแต่ถ้าฉันสร้างพี่น้องจะ
นะครับ ซึ่งไม่มีเงินเหลือคงบัญชีอยู่เลย ประเด็นนี้ถือว่าบัญชีปิด นะครับ เพราะบัญชีนั้นจะต้องมีเงินเลี้ยงอยู่ตลอด
ยังไม่ไปนะครับแต่ก็มีรองผู้ว่า
เอาดีผลอยู่แล้วอ่ะ
นั่นแหละกับกุฏิกับกุฏิ
เอาละเอาละลงแล้ว ต้องมีคนช่วย
ลงคอไว้เลยนะครับ
ลงไหม อ้าว
เก็บสถานที่นะเก็บโต๊ะเก้าอี้เก็บอะไรเทรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการตอนแม่อำเภอจะมาพร้อมๆกันนะครับ
เสียชื่อ
ปรบมือดังอีกครั้งขอบคุณนะครับรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการ